พวกเรามีศักยภาพ เพราะงานทั้งหมดที่ผ่านมานี่คือ เด็กที่พวกเราได้ดูแล นักศึกษาของเราที่เราได้สอนสั่ง เจ้าหน้าที่และครูช่วยกันทำ ผมก็เชื่อมั่นว่าสิ่งเหล่านี้เราทำได้ เพียงการจะยกระดับความรู้ความสามารถทางด้าน ภาษาที่ เรากำลังจะใส่ให้พวกเราที่ได้กล่าวเบื้องต้นไว้แล้วว่าเป็นยังไงเนี่ยมันไม่ยาก เพื่อจะให้พวกเราเองเนี่ยมีการ ก้าวหน้าและพัฒนา และก็ขอเปิดโครงการพัฒนาภาษาอังกฤษว่าด้วยระบบ Online Tell Me More สำหรับพนักงานมหาวิทยาลัยและพนักงานตามพันธกิจสายผู้สอน มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา ภาคพายัพเชียงใหม่ ณ บัดนี้ครับ ขอให้มีความสุขและได้ผลทุกคนนะครับ ขอบคุณมากครับ
กิจกรรมวันนี้ก็คืออยากจะเป็นกิจกรรมเพื่อให้เราเข้าถึงเครื่องมือหรือว่า tool นะฮะที่มหาวิทยาลัยมีเราเรียกว่า โปรแกรมออนไลน์ Tell Me More เนี่ยไปทำเพื่อที่จะให้เห็นโปรไฟล์นะฮะ แล้วก็จะมีกิจกรรมพวก Incentive นะฮะให้กับทั้งบุคลากรและนักศึกษา ในการที่จะให้ให้บุคลากรได้ฝึกฝนนะฮะ การที่เรามีซอฟต์แวร์ตรงนี้เราก็คือเราฝึกให้เรากล้าพูดกล้าออกเสียงกล้าอะไร นะฮะ แล้วก็ขอขอบคุณอาจารย์ทุกคนขอให้สนุกนะฮะอย่าคิดว่าสิ่งนี้คือความทุกข์ สิ่งนี้คือสิ่งที่ เราได้รู้จักตัวเองแล้วได้เข้าถึงตัว ซอฟต์แวร์ ที่อาจจะไม่ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะอาจารย์ไม่ใช่ว่าอะไรที่ perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลองดูเป็น tool ตัวหนึ่งก็แล้วกันในการที่จะฝึกฝน นะครับ
สำหรับตรงนี้จะเป็นการแนะนำเกี่ยวกับโปรแกรม Tell Me More แบบสั้นๆนะคะ ก็จะเริ่มด้วยตัวโปรแกรม Tell Me More เนี่ย เวลาเข้าโปรแกรมก็เป็น ที เอ็ม เอ็ม ดอท ไอ เอ็ม ยู ที แอล ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะคะ ก็ใช้โปรแกรมบน Internet Explorer นะคะ เวลาอาจารย์เปิดไม่ได้ใช้ Firefox นะคะ เวลาเข้ามาในตัวโปรแกรมแล้วเนี่ย ทางด้านซ้ายมือนะคะ ก็จะมีเกี่ยวกับวิธีการเข้าใช้งานนะคะ
ถึงสิบเลเวลเนี่ยมันจะสุ่มออกมา ยี่สิบ ข้อ ก็คือว่าถ้าทำปุ๊บเฉลี่ยออกมามันจะ random ออกมา สมมุติทำสองกับลบสองที่ได้คือจะได้เลเวลตั้งแต่ สาม สี่ ห้า หก ใช่ก็คือวิธีเดิมก็คือบวกสองลบสอง หรือ ยี่สิบ ข้อแรกคือให้ตั้งใจสอบไปเลย